ยินดีต้อนรับสู่ช่องมิสเตอร์ไอสตวยก่อนไปรับชมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปของแอดมินด้วยนะคะ สิ่งมหัศจรรย์ล่าสุดที่ค้นพบในทางช้างเผือก จักรวาลอันกว้างใหญ่ไพศาลนี้ยังมีอีกหลายเรื่องที่มนุษย์ไม่สามารถรู้หรือตรวจสอบได้ แต่มนุษย์เป็นสิ่งมีชีวิตที่มีความอยากรู้อยากเห็นจึงได้มีวิวัฒนาการจากการทดลองและการอยากรู้อยากเห็นนี้จะทำให้ มนุษย์อย่างพวกเราพัฒนาเทคโนโลยีที่ล้ำสมัยกว่าสิ่งมีชีวิตทุกสิ่งบนโลก แต่ในจักรวาลนั้นมนุษย์เราไม่รู้เลยว่ามีอะไรข้างนอกโลกนั้นและนี้เป็นสิ่งมหัศจรรย์ล่าสุดที่ค้นพบในทางช้างเผือกไปรับชมและรับฟังได้เลยค่ะ อาเปป ในปี สองพันสิบแปด นักดาราศาสตร์ชาวซิดนีย์ได้ค้นพบระบบดาวที่ไม่เหมือนใครซึ่งอยู่ห่างออกไป แปดพัน ปีแสงซึ่งกำลังจะระเบิดในซุปเปอร์โน วา นักดาราศาสตร์ของมหาวิทยาลัยซิดนีย์กับทีมของเขากล่าวว่านี่เป็นระบบดาวดวงแรกที่รู้จักกันในกาแล็กซี่ทางช้างเผือกเพื่อผลิตสิ่งที่เรียกว่าการระเบิดรังสีแกมมาซึ่งเป็นระเบิดที่มีพลังมหาศาล มันตั้งอยู่ในกลุ่มดาวเนปจูนและเป็นระบบสามดาวซึ่งประกอบด้วยดาววูฟราเยตและดาวฤกษ์ขนาดใหญ่สองดวงชื่อวิทยาศาสตร์คือ สอง เอ็กซ์ เอ็ม เอ็ม เจ หนึ่งหกศูนย์ศูนย์ห้าศูนย์ เจ็ด ห้าหนึ่งสี่สองสี่ห้า ได้รับฉายาว่าอเปปตามเทพเจ้าแห่งความโกลาหลของอียิปต์ เมื่อดาววูฟราเยตตายมันจะเกิดซูเปอร์โนวาและปล่อยรังสีแกมมาที่ทรงพลังมากเป็นปรากฏการณ์ที่ทรงพลังที่สุด ของการแผ่รังสีของอนุภาคที่มีพลังในจักรวาลที่ไม่เคยมีการสังเกตมาก่อนในทางช้างเผือกการปะทุดังกล่าวเกิดขึ้นน้อยมาก จึงเป็นเหตุผลว่าทำไมการค้นพบของนักดาราศาสตร์ซิดนีย์จึงเป็นเรื่องที่ยิ่งใหญ่มาก วูฟราเยสตาเป็นดาวมวลสูงโดยทั่วไปแล้วมีมวลมากกว่าดวงอาทิตย์ ยี่สิบห้า เท่า หรือระหว่าง สิบถึงสี่สิบ เท่า มีอุณหภูมิสูงเฉลี่ย สองหมื่นห้าพัน เคลวิน มีความส่องสว่างสูงถึง หนึ่งล้านเท่าของดวงอาทิตย์และเผาผลาญเชื้อเพลิงตนเองอย่างรวดเร็ว ด้านเปลือกผิวเต็มไปด้วยไฮโดรเจนความรุนแรงทำให้เกิดกระแสพายุร้อนจัดขับเคลื่อนด้วยแรงดันรังสีมากกว่าดวงอาทิตย์ของเราถึง สิบ เท่า และมีความเร็วสูงถึง สามพัน กิโลเมตรวินาทีโดยดาวเหล่านี้พัฒนาไปสู่วาระสุดท้ายหมดอายุขัย ภายในไม่กี่ล้านปีด้วยการระเบิดเป็นซูเปอร์โนวาหรือระเบิดเป็นรังสีแกมมาพังทลายลงจบชีวิตด้วยการระเบิดอันน่าตื่นเต้น ดาววูฟราเยเป็นวัตถุที่หายากมีลักษณะสืบเชื้อสายมาจากดาวโบราณประเภทโอภพจำนวนเพียง สองร้อยยี่สิบ ดวงในกาแล็กซี่ของเรา แต่นักดาราศาสตร์ประเมินว่าทางช้างเผือกอาจมีวัตถุประเภทนี้ระหว่าง หนึ่งพัน ถึง สองพัน ดวงส่วนใหญ่หลบซ่อนอยู่ในเนบิวลาฝุ่นหมอกทึบ เดอะกอบลิน นักดาราศาสตร์กำลังค้นหาคือสิ่งที่เรียกว่า Nine Planet ซึ่งอาจมีขนาดใหญ่มากและอยู่นอกระบบสุริยะ อย่างน้อยถ้าเป็นไปตามสมมติฐานนักวิทยาศาสตร์ได้ค้นพบสัญญาณที่อาจบ่งบอกถึงการมีอยู่ของสิ่งนี้ ในปี สองพันสิบแปด นักดาราศาสตร์ค้นพบว่าในส่วนด้านนอกของระบบสุริยะวัตถุพ้นดาวเนปจูน นั้นได้รับอิทธิพลจากแรงโน้มถ่วงที่แปลกประหลาดของแหล่งที่ไม่รู้จักนักวิทยาศาสตร์กล่าวว่าแหล่งนี้อาจจะเป็นดาวเคราะห์ดวงที่เก้า สหพันธ์อวกาศสากลได้ยืนยันการค้นพบดาวเคราะห์แคระดวงใหม่บริเวณระบบสุริยะชั้นนอกชื่อว่า สองพันสิบห้า ที จี สามแปดเจ็ด หรือ The Goblin โดยตั้งชื่อนี้เพราะ นักวิทยาศาสตร์คนแรกที่สังเกตเห็นดาวดวงนี้พบมันในช่วงฮาโลวีนปี สองพันสิบห้า แต่เพิ่งได้รับการเปิดเผยมีเส้นผ่านศูนย์กลางราว สามร้อย กิโลเมตร เคลื่อนที่ช้ามากและโคจรเป็นวงรีมากๆทำให้ใช้เวลาโคจรรอบดวงอาทิตย์ถึงรอบละ สี่หมื่น ปีเนื่องจากวัตถุตั้งอยู่ที่ปลายสุดของระบบสุริยะเราสามารถเห็นเพียง หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ของวงโคจรทั้งหมด การค้นพบเดอะกอบลินเป็นเหตุการณ์สำคัญเพราะช่วยหนุนสันนิษฐานที่ว่ามีดาวเคราะห์ดวงใหญ่อีกดวงซ่อนอยู่ในระบบสุริยะชั้นนอก นักดาราศาสตร์เรียกกันว่า Planet X หรือ Planet Nine โดยเชื่อว่าใหญ่กว่าโลกราวสิบเท่าและคอยส่งอิทธิพลต่อวงโคจรของวัตถุชั้นนอกแต่จนถึงตอนนี้ยังไม่มีใครค้นพบจริงๆ Dark Matter Hurricane การคำนวณล่าสุดของนักดาราศาสตร์พบว่ามีกระแสของกลุ่มสสารมืดที่มองไม่เห็นและไม่อาจจะรู้สึกได้ด้วยการสัมผัส กำลังพุ่งผ่านทางช้างเผือกมุ่งตรงมายังโลกและระบบสุริยะด้วยความเร็วถึง ห้าร้อย กิโลเมตรต่อวินาทีคล้ายกับพายุเฮอริเคนที่มีความรุนแรงเป็นอย่างยิ่ง การค้นพบดังกล่าวมาจากข้อมูลของกล้องโทรทัศน์อวกาศไกอาซึ่งตรวจพบว่าสายธารของกลุ่มดาวฤกษ์ ที่ชื่อว่า เอส วัน ในกาแล็กซี่ทางช้างเผือกมีเส้นทางที่กำลังพุ่งเข้าปะทะกับระบบสุริยะอย่างจัง สายธารของกลุ่มดาวฤกษ์ เอส วัน ประกอบไปด้วยดาวฤกษ์ราว สามหมื่น ดวง ซึ่งเป็นส่วนที่หลงเหลืออยู่จากดาราจักรแคระที่ถูกทำลายในอดีต ก่อนจะถูกดึงดูดเข้ามารวมอยู่เป็นส่วนหนึ่งของกาแล็กซี่ทางช้างเผือก ดอกเตอร์เซียรานโอแฮนักฟิสิกส์ทฤษฎีจากมหาวิทยาลัยซาราโกของสเปนตีพิมพ์รายงานดังกล่าวในวารสาร Physical Review ดี โดยระบุว่าแม้การพุ่งชนของสายธารกลุ่มดาวฤกษ์ดังกล่าวจะไม่ก่อให้เกิดอันตรายกับโลกและระบบสุริยะ แต่อาจสันนิษฐานได้ว่าสายธารดังกล่าวได้พัดพาเอาสสารมืดซึ่งเป็นโครงสร้างต้นกำเนิดของดาราจักรแคระในอดีตมาด้วย ปรากฏการณ์ดังกล่าวนับว่าเป็นโอกาสอันดีที่นักวิทยาศาสตร์จะได้พยายามตรวจจับและศึกษาสสารมืดอย่างใกล้ชิด เนื่องจากก่อนหน้านี้ยังไม่เคยมีการตรวจจับสสารมืดได้โดยตรงมาก่อนจากผลการศึกษาล่าสุดชี้ว่า จักรวาลประกอบไปด้วยพลังงานและสสารธรรมดาเพียง สี่เปอร์เซ็นต์ แต่มีสสารมืดอยู่ ยี่สิบหกเปอร์เซ็นต์ และพลังงานมืดอีก เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เท่ากับว่าจักรวาลประกอบไปด้วยสสารและพลังงานมืดถึง เก้าสิบหกเปอร์เซ็นต์ Mysterious Signal เมื่อปี สองพันสิบเก้า ได้มีวัตถุอวกาศปริศนาบางสิ่งภายในศูนย์กลางกาแล็กซี่ทางช้างเผือก ได้ส่งสัญญาณแปลกๆทำให้นักดาราศาสตร์อาจจะพอรู้คำตอบถึงสาเหตุนั้นแล้ว หลังจากที่นักวิทยาศาสตร์ได้วิเคราะห์ข้อมูลจากกล้องโทรทัศน์เฟอร์มี่ในวงโคจรรอบระยะเวลา สิบ ปีรอบโลก มันแสดงให้เห็นว่าสัญญาณรังสีแกมมาสะท้อนตำแหน่งของดาวฤกษ์โบราณที่ใจกลางกาแล็กซี มันก่อตัวในรูป X ไม่ใช่ทรงกลมซึ่งเกิดจากปฏิกิริยาของสสารมืดด้วยการสร้างแบบจำลองเพื่อสร้างกระบวนการขึ้นใหม่ พบว่าคำอธิบายที่น่าเป็นไปได้มากกว่าคือการสะสมพันซามิลลิวินาทีมีอายุราวสิบพันล้านปีการปล่อยรวมกันของพวกมันเพื่อสร้างสัญญาณให้สสารมืด ปัจจุบันภายใต้แผนใหม่กล้องเฟอร์มี่จะยังคงสแกนทุกจุดบนท้องฟ้าอย่างน้อยวันละครั้งเพื่อจัดลำดับความสำคัญของกาแล็กซี่ทางช้างเผือกของเรา กลยุทธ์ใหม่นี้สามารถช่วยให้กล้องเฟอร์มีหาดาวหมุนรอบตัวได้มากขึ้นที่เรียกว่า พันซา โดยสังเกตเมฆบนเส้นทางชนกับหลุมดำมวลมหาศาลของกาแล็กซี่และบางทีอาจพบหลักฐานของสสารมืด Aliphatic Hydrocarbon ศาสตราจารย์ทิมชมิดหนึ่งในทีมผู้วิจัยจากมหาวิทยาลัยนิวเซาท์เวลส์ของออสเตรเลียเปิดเผยว่าพบโมเลกุลของสารอะลิฟาติกไฮโดรคาร์บอน ที่ล่องลอยในอวกาศในปริมาณมากกว่าที่เคยคาดไว้โดยมีถึง หนึ่งหมื่น ล้าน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 ตันในกาแล็กซี่ทางช้างเผือก หรือเทียบเท่ากับปริมาณไขมันในเนยจำนวน สี่สิบ ล้าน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 ก้อน ผลการค้นพบนี้ตีพิมพ์ในวารสารรายเดือนของราชสมาคมดาราศาสตร์แห่งกรุงลอนดอนโดยทีมผู้วิจัยระบุว่า อนุภาคฝุ่นละอองที่ล่องลอยอยู่ระหว่างดวงดาวนั้นประกอบด้วยส่วนที่เป็นทั้งเถ้าเขม่าซิลิกาและอนุภาคคาร์บอนที่คล้ายไขมัน โดยลมสุริยะคอยพัดให้ส่วนที่คล้ายไขมันล่องลอยไปมาอยู่ในระบบสุริยะของเรา มีสัดส่วนของอนุภาคคาร์บอนที่เหมือนไขมันนี้อยู่เป็นจำนวนร้อยอะตอมต่อไฮโดรเจนทุกหนึ่งล้านอะตอมในกาแล็กซี่ทางช้างเผือก คิดเป็นปริมาณราว ยี่สิบห้าถึงห้าสิบ ของคาร์บอนทั้งหมดในดาราจักรที่เราอาศัยอยู่ ผลการค้นพบนี้ทำให้นักวิทยาศาสตร์ใกล้จะคำนวณปริมาณคาร์บอนทั้งหมดในห้วงอวกาศได้ โดยถือเป็นข้อมูลสำคัญในการทำความเข้าใจวัฏจักรของคาร์บอนในระดับจักรวาลซึ่งมีผลต่อกระบวนการก่อตัวของดวงดาวและกำเนิดสิ่งมีชีวิต ไขมันจากอนุภาคคาร์บอนชนิดนี้ไม่ใช่แบบเดียวกับเนยที่เราเอามาทาขนมปังรับประทาน แต่เป็นส่วนหนึ่งของฝุ่นละอองระหว่างดวงดาวที่สกปรกและเป็นพิษ โดยอนุภาคนี้จะเกิดขึ้นได้ในอวกาศและสภาพแวดล้อมที่มีการควบคุมภายในห้องทดลองเท่านั้น ศาสตราจารย์ชมิด กล่าว โว อินดี้ เมื่อราวๆ หนึ่งหมื่น ล้านปีที่แล้วกาแล็กซีทางช้างเผือกมีการชนกับกาแล็กซีขนาดเล็กกว่าชื่อไกอา เอนเซลาดัส ปัจจุบันก็ยังเห็นดวงดาวจำนวนมากจากกาแล็กซีไกอา เอนเซลาดัส ซึ่งนักวิทยาศาสตร์คิดว่าต้องมีผลกระทบอย่างมากต่อวิวัฒนาการกาแล็กซีทางช้างเผือก ล่าสุดดาวฤกษ์เดี่ยวในกลุ่มดาวอินเดียนแดงที่มองเห็นได้ทางซีกโลกใต้ได้เปิดเผยข้อมูลเชิงลึกใหม่เกี่ยวกับการชนในครั้งโบราณของสอง กาแล็กซี ทีมนักวิทยาศาสตร์นานาชาตินำโดยมหาวิทยาลัยเบอร์มิงในอังกฤษเผยว่าได้นำวิธีการแบบใหม่มาประยุกต์ใช้พิสูจน์ลักษณะทางนิติวิทยาศาสตร์ ของดาวฤกษ์ที่เรียกว่าโวอินดี้เพื่อสำรวจประวัติศาสตร์ของทางช้างเผือกถือเป็นบันทึกซากดึกดำบรรพ์ที่จะให้คำตอบถึงสภาพแวดล้อมเมื่อก่อตัวขึ้น โดยทีมได้ใช้ข้อมูลจากดาวเทียมสำรวจดาวเคราะห์นอกระบบสุริยะขององค์การ nasa คือดาวเทียมเทสและกล้องโทรทัศน์ภาคพื้นดินเพื่อปลดล็อกข้อมูลนี้ ทีมอธิบายว่าการเคลื่อนที่ของดาวฤกษ์โวอินดี้ได้รับผลกระทบจากการชนของกาแล็กซีไกอาเอนเซลาดัส และการชนจะต้องเกิดขึ้นครั้งหนึ่งเมื่อดวงดาวก่อตัวนั่นคือวิธีที่จะสามารถใช้การสั่นกระเพื่อมบนผิวดาวฤกษ์ มาระบุอายุตำแหน่งและขีดจำกัดใหม่เมื่อเหตุการณ์ชนกับกาแล็กซีไกอาเอนเซลาดัสเกิดขึ้น กอยอินเซลาดัส มันอาจฟังดูแปลกแต่ภายในกาแล็กซีของเราเป็นซากของดาราจักรอื่นในปี สองพันสิบเก้า นักดาราศาสตร์ศึกษาการเคลื่อนที่ของดาวในทางช้างเผือก และในงานวิทยาศาสตร์ขนาดใหญ่นี้พบว่าประมาณ สามหมื่นสามพัน ดาวที่ไม่ได้อยู่ในกาแล็กซีของเรา นักวิทยาศาสตร์สามารถระบุได้ด้วยการเคลื่อนที่ของดาวธรรมชาติพบว่าดาวที่ค้นพบไม่ได้เป็นของทางช้างเผือก เนื่องจากพฤติกรรมของพวกมันไม่เหมือนกับดาวดวงอื่นๆในระบบใกล้เคียง จากการวิเคราะห์อย่างละเอียดมากขึ้นทำให้นักวิจัยสามารถค้นหาอายุและขนาดของกาแล็กซี่ที่พวกมันอยู่จนกระทั่งงอพวกมันมาถึงทางช้างเผือกโดยนักวิทยาศาสตร์ตั้งชื่อมันว่าไกอา เอนเซลาดัส นักดาราศาสตร์ระบุว่าในอดีตกาแล็กซีของเราได้ดูดซับดาวของเพื่อนบ้านซ้ำแล้วซ้ำอีกจนมีความหนามากขึ้น ไกอาเอนเซลาดัสก็จะมีชะตากรรมเดียวกันโดยเมื่อประมาณ สิบพันล้านปีก่อนขนาดของมันเท่ากับเศษหนึ่งส่วนห้าเท่าของทางช้างเผือกเท่านั้น ตอนนี้ซากดาวของกาแล็กซี่ที่ถูกทำลายถูกสร้างขึ้นมาแล้วส่วนใหญ่กลายเป็นรัศมีของทางช้างเผือก และก่อตัวเป็นแผ่นหนาด้วยทำให้รูปร่างทางช้างเผือกพองตัวขึ้น แต่ถ้าการกลืนกินนี้ไม่เกิดขึ้นกาแล็กซี่ของเราอาจจะดูแตกต่างออกไปมาก เป็นยังไงกันบ้างคะกับสิ่งสิ่งมหัศจรรย์ล่าสุดที่ค้นพบในทางช้างเผือก มีความคิดเห็นอย่างไรกันบ้างสามารถเม้นใต้คลิปได้เลยค่ะ ถ้าคุณชอบคลิปนี้กดไลค์กดแชร์กด subscribe และกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนคลิปถัดไปคอมเมนต์ให้แอดเพื่อเปิดการมองเห็นให้หน่อยนะคะอยากให้แอดมินทำคลิปถัดไปเกี่ยวกับเรื่องอะไรสามารถคอมเมนต์ได้เลยค่ะขอบคุณที่รับชมค่ะฝากกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้แอดมินในการทำคลิปถัดไปด้วยนะคะสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนสวัสดีค่ะ